สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นรอบพิเศษนะครับ เป็นภารกิจของ แอดมินเองนะครับ ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ ภารกิจในครอบครัวนะครับ ก็คือที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจผลิตชุดอุปกรณ์ไบโอแก๊สนะครับ ชุดผลิตอุปกรณ์ไบโอแก๊สจากมูลสัตว์นะครับ ขี้วัวขี้ควายขี้หมูอะไรประมาณนี้นะฮะก็ วันนี้มีภารกิจที่จะต้องไปติดตั้งที่แพรวาฟาร์ม ตำบลหนองสวง อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็น ชุดไบโอแก๊สนะครับ ขนาด 30 คิวนะครับ ชุดนี้เนี่ยนะฮะเก็บเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมว่าคลี่ออกมาเติมลมเข้าไปก็จะเป็นชุดใหญ่มากรถเข้าไปได้เป็นคันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จัดเก็บเรียบง่ายนะครับ วัสดุเนี่ยก็ผลิตมาจาก แผ่นพลาสติก PVC นะครับ แผ่นพลาสติก PVC ขนาด 0.5 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้หนา 0.5 มิลลิเมตรนะครับ ขนาด 30 คิวเนี่ย หนา 0.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ มีการ ขึ้นรูปแล้วก็ซีลด้วยเครื่องจักรนะฮะ จะมีริ้วรอย จะมีร่องรอยการซีลแบบนี้นะฮะ เป็นการซีลด้วยเครื่องจักร มันจะได้มาตรฐานแล้วก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ อันนี้เป็นชุด 30 คิว มีภารกิจติดตั้งที่แพรวาฟาร์มตำบลหนองสวง อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ บรรยากาศเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะต้องนำ พี่น้องเกษตรกรไปติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางข้ามสะพานเทพสุดานะครับ จากฝั่งอำเภอสัสขันธ์มุ่งหน้าอำเภอหนองกุงศรีวันนี้เราจะไปที่แพรวาฟาร์มเป็นฟาร์มวัววากิวขนาดใหญ่นะครับของตำบลหนองสวงอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ มีภารกิจติดตั้งชุดไบโอแก๊สกันเดี๋ยวมีรายละเอียดอย่างไรไปตามกันครับ
พี่น้องเกษตรกรครับตอนนี้ มาถึงพื้นที่แพรวาฟาร์มแล้วนะครับ ก็ ทางแพรวาเขาขุดหลุมไว้ให้ใช้เครื่องจักรใหญ่ ขุดหลุมไว้ให้อย่างดี ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ ดูขนาดแล้วแก้บ่อนิดนึงก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้นะฮะ สิ่งที่เราเตรียมตัวไว้ก็คือลูก บอลลูนชุดแก๊สของเรานะครับ ตอนนี้เป่าลมไว้เพื่อเช็ครอยรั่วเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะติดตั้ง อันนี้เป็นขนาด 30 คิวนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ ดูตามนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ 30 คิว เนี่ยนะครับ 30 คิว การเป่าลมไว้แบบนี้ก็คือว่าเพื่อไม่ให้ เนื้อผ้านี่มันทับกันเมื่อไปใช้ประโยชน์มันจะได้ ไม่เสียเนื้อผ้า โดยเสียเปล่าๆนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นการปรับพื้นที่นะครับ ลูกบอลลูนของแก๊สเนี่ยจะสวยไม่สวยมันก็ขึ้นอยู่กับการ ปรับแต่งบ่อดินด้วยเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะมีส่วนสำคัญมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำบอลลูนเนี่ยยกไปวางไว้ในบ่อดินนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสำคัญก็คือการจัดวางจัดแนวนะครับ ให้ทางออกเราต้องการแบบไหนเราก็จัดวางไปตามที่เราต้องการ และที่สำคัญผลพวงของการเป่าลมเนี่ยนะครับ ผ้าเนื้อดำๆเนี่ยนะครับของถุงบอลลูนเนี่ยจะไม่มีการพับติดกันทำให้เสียเนื้อผ้าอยู่ใต้ดิน
ก็มา นี่ต้องกดครับ มาตรงไหนกระดอเลยพ่อสิแจก
ตอนนี้ก็ เรียกว่า 95% แล้วนะครับ เอาบ่อลง บ่อดินเรียบร้อยนะครับแล้วก็จับปูน โดยการจับปูนเนี่ยนะฮะก็มีทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ท่อ PVC ที่อยู่ข้างในเราก็มาจับปูนอีกทีโดยมีการตอกยึดไว้ ด้วยไม้ไผ่นะครับ4จุดด้วยกันเพราะมันเป็นชุด30 คิวลูกมันใหญ่ ต้องยึดให้มากขึ้นนะครับเพื่อความมั่นคงแข็งแรง แล้วก็ ใช้ วงบ่อปูนนะครับมา เชื่อมต่อเข้าไปที่ท่อนะครับแล้วก็เทปูนเพื่อที่จะให้ มูลสัตว์ไหลลงท่อได้อย่างสะดวกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง อันนี้ท่อทางออกขนาด2นิ้วเนี่ยท่อแก๊สนะครับเราจะเอาไว้ด้านข้างนะฮะเพราะว่าลูกมันใหญ่ถ้าเอาไว้ตัว ด้านบนสุดเนี่ย เราจะปีนไปจัดการลำบากเพราะลูกมันใหญ่มันสูงนะครับ เลยเอาไว้ด้านข้าง มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังตัวนี้ก็ เป็นทางออกนะครับท่อ PVC ด้านทางออกเนี่ย มันจะต่างระดับจากทางเข้าพอสมควรอย่างน้อยๆใน20 เซน หมายถึงว่า ถ้าเผื่อระดับน้ำเนี่ยเติมเข้ามายังไงถ้ามันเต็มระบบมันจะล้นออกปลายท่อนะครับ แล้วก็เติมเข้ามายังไงมันก็ไม่เต็มเพราะว่า มันจะไหลออกฝั่งนี้อันใหม่เข้าอันเก่าออกนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยพอปูนแห้งพอเติมอะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อยมาขุดบ่อ ตรงนี้นะฮะ ขุดบ่อจะเอาลักษณะไหนก็ได้จะเป็นวงกลมจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้เพื่อที่จะลองกาก นะฮะเพื่อที่จะลอง กากมูลสัตว์นะฮะให้ลงบ่อตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่ามีอันใหม่เข้าอันเก่ามันก็จะดัน ออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นจุดที่จะต้องขุดต่อไปเมื่อขั้นตอนทุกอย่างมัน 100% แล้ว ตรงนี้ภายในบ่อวงปูนนะครับเมื่อจับปูนเรียบร้อยนะครับ ท่อ PVC มันจะเชื่อมต่อเข้าตรงนี้เมื่อปูนแห้งแล้วก็จะ กรีดถุงพลาสติกออกมันก็จะเป็น ช่องเป็นรูนะที่จะเอามูลสัตว์ใส่แล้วก็ละเลงน้ำแล้วก็ไหลลงไปในจุดนี้นะครับตอนนี้ปูนยังไม่แห้งเดี๋ยวถ้าปูนแห้งก็ จะต้องกรีดเป็นรูอีกที เมื่อทำปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ กระบวนการทุกอย่างก็ เสร็จสรรพเรียบร้อย อีกขั้นตอนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เราจะทำระหว่างการ จับปูน หรือว่าจะทำทีหลังก็ได้ อันนี้มันสถานการณ์มันจำเป็นก็จะต้องมาเติมน้ำทีหลังนะครับ อันนี้คือเติมน้ำนะฮะ เติมน้ำเข้าท่อขนาด 2 นิ้วเลย ผมใช้ปั๊มน้ำ แล้วก็ท่อขนาด 1 นิ้วนะฮะเข้าไปเลยมันก็สู้กับอากาศได้อยู่นะฮะคือขนาด 30 คิวเนี่ยมันใช้น้ำเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะฉะนั้นก็ ต้องเผื่อเวลาไว้นิดนึงในการเติมน้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ เวลาที่เราจะเช็คว่าเอ๊ะน้ำมันโอเคหรือยังนะฮะด้านหลังเนี่ยจะ น้ำมันจะท่วมปลายก่อนเราต้องมาเช็คดูฝั่งนี้นะฮะว่ามี น้ำหรือยัง อันนี้ มันยังไม่เด้งดึงนะฮะมันเป็นแค่ลมอยู่นะฮะ เราจะเห็นว่า น้ำมันยังไม่ท่วมปลายอันนี้เช็คได้เลยจากการเคาะ เนี่ยยังนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการเช็คว่าที่เราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย ระดับน้ำมันโอเคหรือยัง มาดูด้านออกนะครับที่เรา ผูก พลาสติกไว้เนี่ย ไปดูนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันเด้งมันดึงเอง เนี่ย มันเด้งมันดึงเอง นี่หมายความว่า น้ำท่วมปลายท่อที่ อยู่ข้างในแล้วนะครับ อากาศก็จะไม่ออกแล้ว อันนี้มันก็สู้กับอากาศ หมายถึงว่าน้ำท่วมแล้วนะครับ ก็จะปล่อยต่อไปเพราะว่าเราจะต้องให้ท่วมปลายท่อด้านหน้าอีกนะฮะด้านทางเข้าอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะไม่มีอากาศออกทั้งสองด้าน นะครับตอนนี้ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วนะครับเรามาดูว่า น้ำฝั่งทางเข้าเนี่ย ท่วมปลายท่อหรือยัง นี่ถ้ามันเด้งสู้มือแบบนี้แสดงว่าน้ำมันท่วมปลายมือแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถกรีดเอา พลาสติกออกแล้วก็สามารถเติมมูลสัตว์ได้เลยนะครับเพราะอากาศตอนนี้มันไม่ออกมาแล้วเอาเข้าได้แต่อากาศไม่ออกนะครับ และนี่เป็น ภาพ ที่ติดตั้งเสร็จสรรพสมบูรณ์แล้วนะครับ ชุด PVC ชุดอุปกรณ์ผลิตแก๊สชีวภาพ จากมูลสัตว์นะครับขนาด 30 คิวติดตั้งที่แพรวาฟาร์มนะครับตำบลหนองสวง อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ขอขอบพระคุณแพรวาฟาร์มนะครับ ในการสนับสนุนชุดแก๊สขนาด 30 คิวของเราในโอกาสนี้ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจอยากได้ไปติดตั้งที่ฟาร์ม หรือว่าที่บ้านที่มีการเลี้ยงปศุสัตว์ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย หรือว่าเลี้ยงหมู อย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะสั่งได้ มี 3 ขนาดด้วยกันนะครับ มีขนาด 7 คิว มีขนาด 30 คิว และมีขนาด 50 คิว ราคาก็ประสานติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0804104555 นะครับ